ตอนนี้เรือเริ่มชะลอลงแล้ว เหมือนว่าเขาจะเจออะไรบางอย่างหรือเปล่าป้าลองมองดูรอบๆซิมายัง อ้าว เร่งเรืออีกแล้วโอ้ยดูดิเต็มไปหมดเลย
นี่เลย นี่ โดรน
ว้าว โอ้ย น้ำใสมากเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่ว้าวมาก เฮ้ยเต็มเลย อยู่ข้างใต้ใสเหมือนกระจกเลยนะ ว้าว เราก็จะต้องมาตามคำสัญญานะคะ คุณสามีบอกว่าจะพามาล่าวาฬแล้วก็ล่าปลาโลมา แต่ล่าด้วยรูปภาพนะ อันนี้คือที่ไหนที่เราอยู่กันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกว่า Dana Landing นะครับ เป็นท่าที่ไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเกิดเรามองข้างหลังเราก็จะเห็น แต่ว่าสิ่งที่เราจะเจอคือเป็น facility ที่ไฮโซ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอปลาวาฬหรือเปล่า
แต่ข้างหลังจะบอกว่ามันได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ที่เขาชอบไปออกเรือไปเล่นเรือกันในเวลาที่มันมีแดดแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะออกมาแล้วนี่ไงด้านหลังเนี่ยกำลังแบบว่าเอาเรือลงไปเลยอ่ะ
ถูก ใช่ ถูก
คือทุกคนเขาจะมีรถกระบะเป็นของตัวเองเนาะแล้วก็เป็นรถที่สามารถลากเรือได้
จริงๆแล้วคนที่เอาเรือมาแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้จ่ายตังค์เพื่อเช่าที่จอดเรือ
อุ้ยนี่ก็คนที่จอดอยู่คนรวยทั้งนั้นเลย
อืม
ส่วนที่มีเอารถมาลากเรือมาอาจจะกลางๆแต่ว่าเขาก็ดูก็สนุกดีในการที่เขาขนเรือแบบนี้มันก็เท่ดีนะระหว่างอยู่บนถนนแล้วเห็นรถตัวเองลากเรือมาโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปล่าวาฬล่าโลมากันดีกว่า
ใช่
เห็นบอกว่าไกด์วันนี้นี่มีความพิเศษมากกว่าคนอื่นๆด้วย
ใช่ คนที่เราจะไปเจอวันนี้ชื่อกัปตันดอมินิก เป็นคนที่ชนะรางวัลถ่ายภาพโดรนมาหลายรางวัลแล้วนะครับ แล้วจริงๆแล้วกัปตันดอมเนี่ยเขาเป็นคนที่บอกว่าเริ่มต้นเป็นช่างถ่ายภาพก่อนไม่ได้เป็นกัปตันอะไร พอได้เงินมาจากการถ่ายภาพเนี่ยเขาก็เลยมาเปิดบริษัทนี้ ชื่อว่า Gone Whale Watching ความพิเศษอีกอย่างคือเขาบอกว่ากัปตันดอมเนี่ยภาพที่เขาถ่ายหลายภาพเนี่ยมันอยู่ในนิตยสาร National Geographic
หุย
แล้วก็อยู่ในพวกข่าวของ BBC อะไรพวกนี้
เราเลยถึงอยากมาที่นี่เพราะว่าจะได้มากับกัปตันที่สามารถถ่ายภาพโดรนให้เราได้ไปแล้วดีกว่าไปเจอกัปตันดอม
เจอกัปตันเราแล้ว
อยู่โน่น
เดินไปเข้าห้องน้ำ
ไป เรือลำไหนอะคะ
หน้าลำซ้าย
เอาใหญ่กว่าเมื่อวานหน่อยไหนบอกใหญ่กว่าเมื่อวาน4 เท่า
ก็ประมาณ 4 เท่า
<laughs> ดูยังไงก็ไม่4 เท่า
Call me. Realized it was the afternoon after sleeping off the party. The party from the night before. The summer heat had us down at the shore. I told you what you meant to me. Hoping that one day I'd be your everything.
ขอโทษ
Hope you agree, girl, I just wanna be your everything.
Oh wow.
ว้าวไปไหนกันจ้า
ตอนนี้เรานั่งอยู่บนเรือเล็ก เพราะว่าเราไป private tour เพื่อไปล่าตามล่าหาปลาวาฬและ dolphin ในอ่าวที่ออกนอกจาก San Diego ไปประมาณ 30 กิโล ทัวร์นี้เรามีอยู่บนเรือ 4 คน มีเรา 2 คน มีกัปตันดอมินิก
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
แล้วก็มีคนมาขอแจมด้วย 1 คน เพราะว่าเขามาคนเดียวเขาเลยแบบว่าเอาขอแจมด้วยอ่ะเราก็บอกว่าไปด้วย
นี่ ใจดีจังเลยฮะ
นี่เขาจะสอนวิธีขึ้นไปข้างหน้า เขาบอกว่าวันนี้จะถ่ายรูปให้ปลาโลมา
อ่า
นี่ให้ถ่ายอย่างนี้
อ่าโอเคให้ไปถ่ายรูปกับโลมาข้างหน้าเรือ
Alright สอน ใช่มาเห็นไหม
น่ารักที่สุด
สิ่งที่เขาบอกก็คือห้ามยืนตัวสูงมากเขากลัวตก
เขากลัวตกว่ายว่าย
เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเวลาเราจะเจอโลมาวันนี้ คือเขาจะถ่ายรูปเป็นแบบใช้โดรนขึ้นให้
อ่ะ ตื่นเต้นที่สุดเลย
เออใช่ แล้วก็ถ่ายรูปให้เราแบบเอาเท้ายื่นลงไปในน้ำถ่ายรูปกับปลาโลมา นั่นไง Pacific Beach อยู่ตรงโน้นโรงแรมเราอยู่แถวโน้น
ตอนนี้เรือเริ่มชะลอลงแล้ว เหมือนว่าเขาจะเจออะไรบางอย่างหรือเปล่าป้าลองมองดูรอบๆซิมายัง อ้าว เร่งเรืออีกแล้ว
นี่เลยนะ
ไม่เจอเขาแค่หลอกเรา
นี่ดูโคตรใสเลย
โอ้
คือมองเห็นเลยอะใสลงไปข้างใต้นี่ไงเห็นปะ
ฮะ เห็นอะไร อ๋อโอ้
นี่ไง
เจอโลมาแล้วจ้า
Can we all go to the front at the same time or Oh ไปพร้อมกันได้เลยเขาบอกไปพร้อมกันเลย
ไปพอกันนะกันเลยโอเค โอ้ยดูดิเต็มไปหมดเลย
นี่ไงฝรั่งมันไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว ตื่นเต้นอะ
โอ้เยอะมาก
ว้าว
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห โคตรใส
น้ำใสมากเลยอ่ะ โอ
ดูวันนี้น้ำใสเหมือนกระจกเลยครับเขาบอกไม่เคยใสมาขนาดนี้เท่าที่แบบคนที่ออกเรือเขาพูดกันอยู่ผ่านวิทยุ
้ ฮะ แล้วเขาก็บอกว่าโลมาไม่เคยว่ายช้าขนาดนี้มาก่อน นี่มันว่ายแบบข้างๆเราเหมือนแบบมาโชว์ตัวเลยอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ว้าวมาก มันคุ้มค่าจริงๆ
Brought out the drone.
Yeah, it's worth it for this.
<laughs>
Gonna be spots of it.
Yeah.
ข้อดีของทริปนี้ก็คือไกด์ที่พาเรามา เขามีโดรนออกไปถ่ายเรา มันเยอะไปหมดเลยเลือกถ่ายไม่ถูกเลยเอาจริง
ถ่าย
โห
ไอจีเลย
นะคะ
หันมาหน่อย
เฮ้ยเต็มเลยอยู่ข้างใต้ใสเหมือนกระจกเลยนะว้าว
คือเขาเล่าให้ฟังว่าวิธีหาพวกเนี้ยมันไม่ได้การใช้เทคโนโลยีอะไรเลย เพราะว่าพวกนั้นจะไม่ได้ช่วย แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาต้องใช้เหมือนกับสิ่งที่เขาเคยเรียนรู้มากับเกี่ยวกับปลาโลมาว่ามันจะกินข้าวตรงไหน มันจะว่ายน้ำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าปลาโลมาหนึ่งตัวเนี่ยกินข้าวเนี่ยคือ 10% ของน้ำหนักตัวทุกวัน
ฮะ
หมายความว่า 1 ตัว 200 กว่าปอนด์เนี่ยต้องกินปลา 20 ปอนด์ต่อวัน ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ1,000 กว่าตัว แสดงว่าตรงนี้มีปลาเยอะมาก มันบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของทะเลแถวนี้
อืมอืมทำไมโลมาต้องขึ้นมาว่ายเหนือน้ำ
ปลาโลมาเนี่ยไม่สามารถที่จะกั้นหายใจได้นาน ประมาณจริงๆแล้วอ่ะคือ 2-3 นาที ปลาโลมาผสมพันธุ์กัน 365 วันต่อปี 24 ชั่วโมง 7 วันต่ออาทิตย์ คือไม่มีวันหยุด มันเลยเป็นการผสมพันธุ์ทั้งปี แล้วก็จะออกเห็นลูกตลอดเวลา แต่ว่าวันนี้เรายังไม่เจอปลาวาฬเล็ก เดี๋ยวเรากำลังจะหามันอยู่
โลมาไม่ใช่ปลาวาฬ
เออใช่โลมาเล็กขอโทษ ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือเรากำลังตามพวกปลาโลมาพวกนี้ไปเหมือนกับที่นก ทั้งหลายกำลังตามปลาโลมาไปเพื่อที่ว่าเราอาจจะเจอปลาวาฬ
เจออยู่ที่ไหน
เจอโลมาเด
เจอโลมาเยอะไหม
เจอโลมาเด
<laughs> เจอโลมาเยอะเด้ ว้าย
ตอนนี้คือเขาบอกว่าเราเนี่ยย้อนกลับมาจากทางที่โลมามันว่ายไปใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่า
อ่าฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือปลาวาฬเนี่ยมันจะว่ายตามโลมา เราก็เลยย้อนกลับมาเพื่อดูว่าเฮ้ยมันมีปลาวาฬหรือเปล่า
อืม
เราต้องดับเครื่องก่อนเพราะว่าเราจะได้ดูว่ามันขึ้นมาหายใจเมื่อไหร่
อืม มาไหมมาไหม ดูสิ
ปลาวาฬเนี่ยมันลงน้ำเนี่ยมันลงได้ไปเป็นหลายนาทีเลยนี่กว่ามันจะขึ้นมาพ่นน้ำหายใจเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้เรามันมีเหมือนกับหมอกควันอยู่รอบตัวเราเลย
อีกลำหนึ่งก็กำลังตามหาวาฬกันอยู่
ใช่อีกลำนึงเขาไปทางด้านใต้ เรามาทางด้านเหนือ เราปิดกันเป็นวงกลมอย่างนี้ ก็ไม่มีเลย
ไม่เหลือเลยสักตัว
ไม่มีวันนี้ไม่มี การที่เราจ่ายแพงกว่าที่จะมาในเรือเล็กอย่างเงี้ยมันออกไปได้ไกลกว่า วันนี้เราออกไปประมาณ 17 ไมล์เขาบอก 17 ไมล์นี่เกือบเกิน 30 กิโลนะเกือบ
โอ้
40 โล แต่ว่าไอ้เรือใหญ่เนี่ยออกไปได้ประมาณ
โห
9 ไมล์ถึง 10 ไมล์ถ้าเกิดประมาณนั้นก็คือครึ่งหนึ่งของที่เราไปวันนี้ อาจจะไม่ได้เห็นปลาโลมา และไม่ได้เห็นปลาวาฬด้วย วัน นี้เราก็เลยไม่ได้เจอปลาวาฬ
That same pod,
ที่ชื่อ
we know them individually.
Twitch อยู่ในอ่าว San Diego ที่
That's 100 plus miles
คนที่เขาเดิน เรืออยู่แถวเนี้ยเขารู้กัน
in less than a day.
บางครั้ง
If they changed course from what I was
มันก็จะโผล่ มาแต่ว่าบางครั้งเนี่ยพอ
given, it was never going to be. I
มันไม่ออกมา
would never
มันก็ไม่มีใครเห็นเลย แล้ววันนี้ เนื่องจากมันมีเรือออกน้อย
Very lucky last year.
มีเรืออยู่แค่ 2 ลำเนี่ยก็เลยอาจจะวอถามกันไม่ได้เยอะ
Last year, his boat had 2
แต่ว่า สุดท้ายแล้วเราได้เห็น
out of control.
กลุ่มปลาโลมาที่ออกไป
Never happened.
ประมาณ 40 กิโลก็เลย
We got very lucky that this. You never know. Things change really fast.
ต้อง กลับมาใหม่คราวหน้า
We're gonna.
Thank you so much.
Oh, it's great meeting you guys.
Thank you.
I'm glad it worked out.
Yeah.
That was a really nice.
Thank you.
Thank you.
Bye. It was nice meeting you.
<laughs> Thank you.
Yep, right there.
และแล้วก็กลับมาถึงฝั่งโดยที่ไม่ได้เห็นวาฬ Humpback Whale ค่ะ ซึ่งเขามีอยู่ตัวเดียวเลยเป็นเหมือนดาราของที่นี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาใหม่ แต่อย่างน้อยๆวันนี้สิ่งที่ได้เจอเลยและเจอยากเหมือนกันก็คือปลาโลมา แล้วก็เจอทีนึงเป็นฝูงเลย เจอในแบบที่น้ำใสเหมือนกระจก แล้วก็เจอในแบบที่มันเคลื่อนตัวไปช้าๆ หรือว่าว่ายช้าๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก แล้วก็หาดูได้ยากแล้ว ไม่เป็นไรโอกาสหน้าไว้มาใหม่แล้วกันเนาะ บาย
It's not a game, it's a rich thing.